คุณผู้ชมครับพูดถึง SWAT Challenge นะครับเรามีการจัดการแข่งขันนะฮะภายในประเทศไทยโดยการรวมตำรวจนะครับทุกหมู่เหล่าให้มาแข่งกันตาม stage ที่เหมือนกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จัดขึ้นมาเลย นั่นคือการแข่งขันโอลิมปิกตำรวจโลกใช่ไหมครับทีนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตำรวจไทยก็ฟิตร่างกายแบบเต็มที่เลย
ครับ
บอกว่าในตอนนี้เองครับทีม SWAT ไทยแลนด์นะครับไปถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่านครดูไบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมลงแข่งขันชิงชัยศึกใหญ่ระดับ UAE SWAT Challenge สองพันยี่สิบหก ที่จะเกิดขึ้นในอีก สาม วันข้างหน้า ถ้านับรวมวันนี้ก็คือ สี่ วันนะครับ จะจัดขึ้นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ UAE SWAT Challenge ดอท คอม คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าตำรวจโลกเองเขาก็ให้เกียรติประเทศไทยนะ
ครับ
สำหรับ stage ที่ หนึ่ง คุณผู้ชมครับ At South Event เนี่ยเป็นรูปของตำรวจไทยสองท่านคุณอั้น
ใช่ไหมครับ
ที่เอามาเป็นรูปหน้าปกเลยทีเดียวเวลาเข้าไปในเว็บไซต์คุณผู้ชมครับ ถึงจังหวะนี้แล้วต้องร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมตำรวจไทยด้วยแล้วกันครับ แหมพูดแล้วตื่นเต้นนะคุณนั่นคือผมติดตามทุกปีเหมือนกัน
ครับ
จริงๆทีมข่าว PoliceTV นี่ เหมือนก็จะมีรับเชิญเหมือนกันนะ ให้ไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราเองเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมร่างกายเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่อากาศมันก็เปลี่ยนคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คือจากไทยไปเนี่ยว่าร้อนแล้ว พอไปถึง ยู เอ อี นี่คือร้อนมาก มันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่ฟิตร่างกายไปแบบเตรียมความพร้อมเนี่ย มันก็แย่เหมือนกัน ทีนี้ด้วยความที่คุณผู้ชมปีนี้เองเนี่ยเขาก็ยังคงมีการถ่ายทอดสดกันอยู่นะฮะจากทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาถึงประเทศไทย เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เห็นว่าความเคลื่อนไหวตอนนี้ภารกิจระดับสากลพลตำรวจตรีจตุรพัฒน์พิรมแก้วผู้บังคับการกองการต่างประเทศในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าทีมตัวแทนตำรวจไทยตอนนี้ครับเข้าร่วมการแข่งขันชุดปฏิบัติการพิเศษทางยุทธวิธีระดับโลกหรือว่า UAE SWAT Challenge สองพันยี่สิบหก ผมเห็นคุณอั้นพูดคำนี้ผมชอบมากเลยนั่นก็คือโอลิมปิกตำรวจโลก
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นการรวมนะฮะตำรวจทั่วโลกจริงๆสำหรับการเดินทางตอนนี้นะครับทีมไทยถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี หรือดูไบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังซักซ้อมกันอยู่นะครับตามแผนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยเพื่อเตรียมการแข่งขันที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้การแข่งขันครั้งนี้นะครับพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยมีการส่งกำลังใจให้แก่กองกำลังพลทุกนายที่เป็นตัวแทนประเทศไทยซึ่งทีมตำรวจไทยเองเนี่ยมีการส่งเข้าร่วมการแข่งขันตอนนี้ถึงสามทีมด้วยกันครับประกอบไปด้วยทีมชายสองทีมแล้วก็ทีมหญิงหนึ่งทีมด้วยกันโดยนักกีฬาได้ลงสนามฝึกซ้อมสถานที่จริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่จะปรับสภาพร่างกายและก็จิตใจนี่คือสถานที่จริงนะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้นี่คือ โหดขิงๆเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับประเทศไทยเนี่ยโอ้โห สนามมันค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีความกดดันมากเป็นพิเศษ เพราะว่าสนามที่เขามีการจัดขึ้นมา หรือว่ามีการ perform ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสนามที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ปิดด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่สากลที่ อ๋อกฎเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทุกปีนะฮะแต่ก็ยังคงรูปแบบวิธีการแข่งขันเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับสำหรับในตอนนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ความเข้มข้นมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ตรงไหนรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าทีมชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันสูงถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ทีม
ครับ
แล้วก็มาถึงจาก ห้าสิบสอง ประเทศทั่วโลก ในวันที่ หก กุมภาพันธ์จะมีการจับฉลากและก็แถลงกติกาอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดและก็ทำการแข่งขันใน ห้า ภารกิจหลักๆ ทั้งนี้เองสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ติดตามการแข่งขัน อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในนครดูไบร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทีม SWAT Challenge ตำรวจไทยนะครับ ตอนนี้นับถอยหลังก็คือ สาม วัน สาม ชั่วโมง สี่สิบหก ชั่วโมงนะ สี่สิบหก นาที ณ ตอนนี้นะครับ ผ่านการดูแบบ real time ในเว็บไซต์ UAE SWAT Challenge dot com หรือคุณพิมพ์ใน Google เลยง่ายๆ ก็คือ UAE SWAT Challenge หรือว่าการแข่งขัน SWAT Challenge อะไรก็ได้ขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นนะคุณนั่นผมอยากจะเห็นทีมข่าวโปลิสทีวีไปปักหลักในสนามเหมือนกัน
อืม
ก็เดี๋ยวรอเตรียมความพร้อมนะคุณผู้ชม เราจะพยายามติดตามภาพบรรยากาศแบบนี้ แบบใกล้ชิดนะฮะจากทีมตำรวจไทย หวังว่าสักวันหนึ่งเองทีมข่าวโปลิสทีวีของเราก็จะไปปักหลักถึงนครดูไบเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องนะครับ นอกจากเว็บไซต์ ยู เอ อี สวัสด challenge ดอท คอม นี่นะครับ เห็นบอกว่าเว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook ของเรา PoliceTV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พี่ขันทีมงานออนไลน์เนี่ยน่าจะมีการดึงสัญญาณ
อืม
ในการถ่ายทอดสดนะครับ หรือว่าไลฟ์การแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ แฟนๆข่าวของเราก็สามารถที่จะติดตามผ่านทางเพจ Facebook PoliceTV ได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นเองครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทีมตำรวจไทยด้วยละกัน ก็มีทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็ขอให้เขาเรียกว่าโอ้โหอันดับดีขึ้นละกัน
ครับ
จากเมื่อปีก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมระยะเวลา ห้า วัน ห้า วันกับ ห้า ด่าน หรือว่า ห้า ภารกิจ วันละด่านก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจยุทธวิธี ภารกิจจู่โจมอาคาร ภารกิจกู้ภัยเจ้าหน้าที่ ภารกิจหอคอยและการโรยตัว รวมไปถึงภารกิจสนามสิ่งกีดขวางนั่นเองครับ
ขออนุญาตขิงนิดนึงได้ไหมครับ ปีที่ผ่านมา ทีมตำรวจหญิงของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของทีมตำรวจหญิงทั่วโลกนะ
สุดยอดจริงๆ
เราก็ติดอยู่ในอันดับที่ สี่สิบแปด ของการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ทีมรวมผู้หญิงผู้ชาย ส่วนทีมผู้ชายคุณผู้ชมครับทีม B เนี่ยได้อันดับ ห้า ทำผลงานได้ดีที่สุดครับในกลุ่มทีมไทย แล้วก็อันดับที่ หก คือทีม A ติด top สิบ ของโลก ก็เรียกได้ว่าติด top five เรียบร้อยแล้ว ปีนี้ขออนุญาตครับ เราส่งแรงเชียร์แรงใจให้ติด top three ไปเลยแล้วกันจะได้รู้ว่าตำรวจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ครับ